นะครับ ปรับปรุงเรื่องของภูมิทัศน์แต่ว่าวัตถุประสงค์หลักก็เป็นเรื่องของการป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะครับเพราะคลองแม่ข่าก็จะรับน้ำมาจากบนดอยสุเทพแล้วก็ การที่จังหวัดได้ขออนุมัติการปรับปรุง รูปแบบเนื่องจากว่างบประมาณที่ตั้งไว้นะครับ คราวแรกนะครับตั้งไว้สิบล้านบาทนะครับโดยประมาณนะแล้วก็ ส่วนที่เรา ได้รับแท้จริงจากจากการพิจารณาของงบประมาณนี้ก็คือแปด แปดจุดสอง ล้านนะครับ ซึ่งก็ปรากฏว่า ในเรื่องของความคุ้มทุนเนี่ย ได้รับการ ได้รับข้อมูลว่าไม่มีบริษัทไม่มีใครมามาทำเพราะว่ามันทำแล้วไม่คุ้มนะครับดังนั้นก็ทางคณะกรรมการของจังหวัดนะครับของกบจ.ก็ได้มีการมาประชุมกันอีกรอบหนึ่งครับเพื่อที่จะมาปรับรูปแบบนะครับโดยที่ว่าไม่ได้ไปกระทบเรื่องของวัตถุประสงค์นะครับเป็นไปตามหลักเกณฑ์ ที่ทางสำนักงบทางกบจ.ได้กำหนดไว้นะครับซึ่งขั้นตอนตอนนี้ผ่านการพิจารณาของกบจ.ไปแล้วนะครับในการประชุมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการที่จะเข้าสู่กระบวนการของการจัดซื้อจัดจ้างนะครับต้องต้องขออนุญาตเรียนว่าถ้าหากว่า ไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นนะครับก็คิดว่าจะเริ่ม ที่จะ ลงนามในสัญญาได้นะครับก่อนสิ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็จะใช้เวลาดำเนินการเท่ากับโครงการอันแรกนะฮะ ก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็จะสิ้นสุดสัญญานะครับในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนโครงการที่เป็นการ